เช้าตื่นมาความวุ่นวายก็เกิดขึ้นทันที วางแผนวิ่งเล่นโคมคาม ปีนตรงนู้น ปีนตรงนี้ วิ่งไปทั่วทีป หรือตรงนั้น วิ่งไปอีก เอ้า นี่ก็วางแผนแบบนี้ อู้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  วุ่นวายไปหมด เวลาเขาเล่นกันนะ นี่เดี๋ยวดู อีกตัวนึงก็เข้าไปในกองลัง ไอตัวน้องก็อ้ออ้อวิ่ง คือ ทุกที่ใช้เวลาไม่กี่วินาที โดยธรรมชาติน่ะ น้องเหมียวจะเบื่อเร็ว วันนี้ แม่ก็ตามถ่ายทุกที่เลยเชียว เจออะไรนะ ดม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  ไปแล้วไปแล้ว แถมเวลาเจอซอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะซุกเนี่ย เหลือแต่หาง คือโดยธรรมชาติแมวนะ คือเขาแบบ ชอบไปหาที่หลบซ่อนน่ะ แล้วก็มาแล้วอีกหนึ่ง เอ็งทำอะไร ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไร ให้ทำด้วย ให้เล่นด้วย คือนี่เป็นธรรมชาติแท้ๆเลยนะ เพราะว่า แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ไปป่านะ ก็คือตื่นมาช่วงเช้าตรู่ ก็คืออยู่ในบ้าน เพราะว่ายังเช้าอยู่ไม่กล้าปล่อยออกไป บางครั้ง เอ่อ มี เอ่อ สัตว์ตัวอื่นอย่างเช่นหมาแมวที่หิวอะไรอย่างเงี้ย กลัวเขาจะทำร้ายน้องเหมียว ก็เลยไม่ปล่อยนะ ช่วงเช้าอะ เช้าตรู่มากๆจะไม่ปล่อย ก็คือให้มีแสงแดดเล็กน้อยแล้วเรามองไปเห็นน่ะ คือจะช่วยรักษาความปลอดภัยให้ได้อย่างเงี้ย เราถึงจะปล่อยไปเวลานั้น แต่ช่วงเช้าตรู่อย่างนี้ก็คือแบบเล่น ภายในบ้านไปก่อน เพราะว่า เขาก็รู้ อ่า รู้มุมรู้อะไรเล่นได้ มีของเล่นให้ ถึงอาจจะแบบไม่ ถูกอกถูกใจแมวนะ แต่ก็ มีของเล่นให้หลายอย่าง ดูก็นั่งมองตาแป๋วเลย ได้ยินเสียงนกร้องข้างนอก อุ๊ย ขนาดยังหาวอยู่นะ เนาะ อยากไปเที่ยวเนาะ น้องเหมียวอยากไปเที่ยวเนาะ โอ้ย นี่คืออีกหนึ่ง โอ้ย อยากไปเที่ยว หนูอยากไปเที่ยว พอได้ยินเสียงนกร้องปุ๊บ โอ้ย อยากไปเที่ยวจริงๆเลย ไม่อยากอยู่บ้านดูหน้าสิ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่